สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะครูสงค์ชวนทำค่ะ วันนี้ครูสงก็พามาชมสวนสุขภาพที่ครูสงชอบมาออกกำลังกายที่นี่นะคะ จริงๆแล้วสวนสุขภาพของเรานะคะ สถานที่หรือบริเวณก็ไม่ได้กว้างมากหรอกค่ะ แต่ว่าการออกแบบนะคะ การออกแบบลู่วิ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะซิกแซกเพื่อให้ได้ ระยะทาง 500 เมตรต่อ 1 รอบนะคะ ถ้าเราวิ่งรอบบริเวณสวนสุขภาพนี้ 1 รอบ ก็เท่ากับว่าเราวิ่งได้ 500 เมตรค่ะ ทีนี้ถ้าเราวิ่ง 2 รอบก็จะได้เท่ากับ 1,000 เมตร หรือ 1 กิโลนะคะ 1 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ วันนี้ครูสงก็ ไม่ได้วิ่งรอบสนามหรอกค่ะ เพราะว่าฝนตกมีน้ำแฉะตาม ลายทางหรือตามคอนกรีตที่เขาให้เป็นลู่วิ่งนะคะ วันนี้ครูสงก็จะพามาชม ลู่วิ่ง ในสวนสุขภาพของเราว่า รอบๆข้างก็จะมีต้นไม้มี ทั้งต้นไม้ประดับไม้ดอกนะคะ แล้วก็ ไม้ที่กินได้นะคะ ก็คือขี้เหล็กนั่นเองค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ หูกระจงค่ะ ก็จะให้ร่มเงาในช่วงบ่ายหรือช่วงเที่ยงนะคะ นี่ค่ะลู่วิ่งของเราก็จะเป็นลู่วิ่ง คดเคี้ยวเพื่อให้ได้ระยะทาง 500 เมตรนะคะ ปกติแล้วถ้าแห้งครูสงก็จะมาวิ่งบริเวณนี้ วันละ 10 รอบค่ะ ในการออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนที่ครูสงเคยบอกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้ว ว่าการออกกำลังกายเนี่ย ช่วยให้เรามีสุขภาพดีมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นเพื่อนของครูสงนะคะ หลายคนก่อนที่จะมาวิ่งที่นี่ เป็นโรคประจำตัวค่ะ เป็นบางคนเป็นโรคหอบหืด มีน้ำมูกไหลตลอดเวลา อยู่ในห้องอับชื้นก็ไม่ได้ ก็จะมีอาการหายใจไม่สะดวก แล้วก็ต้องไปพบแพทย์ พบหมอตลอดเวลานะคะ เพื่อนคนนั้นนะคะ เชื่อไหม ว่าหลังจากเขามาวิ่งออกกำลังกายที่นี่นะคะ เขาบอกกับครูสงว่า ตอนนี้คุณหมอถามหาเลยว่า ไปไหน ไม่เห็นมาหาหมอ พอไปตรวจร่างกายปรากฏว่าคุณหมอบอกว่า ไปทำอะไรมา หายหมดแล้วเนี่ยโรค ภูมิแพ้ น้ำมูกไหลเป็นหวัดตลอดเวลาเนี่ยหายไปหมดแล้ว ไปทำอะไรมาครับ เพื่อนก็เลยบอกคุณหมอว่า ผมไปวิ่งออกกำลังกายครับ ผมไปเดินไปวิ่งเหยาะไปเดินเหยาะเดินเร็วเดินแกว่งแขนที่สวนสุขภาพมาครับ โอ้โหนะคะ คุณหมอนี่ยกนิ้วให้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงค่ะ เพื่อนอีกคนนึงของครูสงเนี่ย ก็เป็น เป็นเหมือนคล้ายๆกับภูมิแพ้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาลุกไวไม่ได้ก็จะล้ม จะเวียนหน้า บ้านหมุนนะคะ เขาก็เลยไปหาหมอ คุณหมอก็บอกว่า ลองไปออกกำลังกายดูนะ นี่นะคะ น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมลู่วิ่งของสวนสุขภาพเราค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เพื่อนคนนี้ก็เลย ลองมาออกกำลังกาย เขาก็ไม่เคยมาที่นี่หรอกค่ะ เขาก็มาพบกับครูสงนะคะ ครูสงก็เลย ถามว่าทำไมถึงมาแล้วมาเพราะอะไร เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเป็นโรคภูมิแพ้นี่แหละค่ะ เขาก็มาวิ่ง เชื่อไหมคะ เพื่อนของครูสงคนนั้นนะคะ ตอนที่มาตอนแรกนะคะ รูปร่างค่อนข้างอวบ น้ำหนักประมาณเกือบ60 ในขณะที่เขาสูงไม่ถึง150นะคะ คนที่สูงไม่ถึง150เนี่ยถือว่า น้ำหนักต้องน้อยประมาณ40หรือ ประมาณนี้นะคะ ประมาณ40แต่ตอนนั้นเขาหนักเกือบ60ค่ะ เขาก็มาวิ่ง แรกๆเขาก็เดิน เดินนี่แหละค่ะ เดินนะคะ ต่อมาเขาก็เริ่ม เดินเร็วขึ้นนะคะ นี่ค่ะ นี่สวนสุขภาพของเราตอนนี้ นะคะ เดี๋ยวมาเก็บอธิบายเรื่องสวนก่อน นี่นะคะ ลู่วิ่งในสวนสุขภาพจะเป็นประมาณว่าคดเคี้ยวเพื่อให้ได้ระยะทาง500 เมตรนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งโน้นค่ะ คดเคี้ยวไปโน้นเลยค่ะ พวกครูสงก็จะมาวิ่งตรงนี้ วันละ10รอบตลอดเลยนะคะ วิ่ง8รอบแล้วก็เดินก่อนวิ่ง1รอบ เดินหลังวิ่ง1รอบ แล้วครูสงก็จะได้10รอบโดยปริยาย หลังจากนั้นก็จะไปเอ็กซ์ไซส์โดยการ ทำกายบริหารอยู่ที่ลานสุขภาพด้านโน้นนะคะ ด้านโน้นนะคะ โน้นค่ะ ด้านโน้นนะคะ ก็จะมีลานอยู่ตรงโน้น แต่ตอนนี้ เส้นทางตรงนี้ค่ะ น้ำท่วมค่ะ นี่ค่ะ ถ้าไปก็รองเท้าเปียกนะคะ แต่ครูสงจะไม่ไป ครูสงจะซูมให้เห็นว่าสวนของเรามีลู่วิ่งหรือทางคอนกรีต คดเคี้ยวเพื่อให้ได้ระยะทาง500 เมตรนะคะ ต่อเรื่องเพื่อนนะคะ เพื่อนคนที่เป็นโรคภูมิแพ้คนที่2นะคะ นี่ค่ะน้ำท่วมสวนนะคะ เพื่อนเนี่ยก็เลยมาวิ่งแล้วก็มาเจอกับครูสงนี่แหละ ครูสงก็ ชวนคุยทักทายแล้วก็เกิดความสนิทสนมกันนะคะ แล้วก็ มาวิ่งด้วยกันตลอดเลย จากที่พี่คนนั้นนะคะ จากที่พี่คนนี้ค่ะ เขาแค่เดินเฉยๆ ต่อมาพอมาเจอกับครูสง ครูสงก็จะวิ่งเหยาะเนาะ เขาก็จะเริ่มวิ่ง เหยาะกับครูสงค่ะ แล้วก็ เดินเร็วขึ้น แล้วก็เริ่มวิ่งเหยาะได้ ต่อมานะคะเขาวิ่งอยู่กับครูสงเนี่ยประมาณ2ปีค่ะ รูปร่างเขานะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องไปหาหมอไม่ได้ทานยา ไม่ได้โดนหมอนัดรับยา แล้วหมอก็ถามว่าไปทำอะไรมาเหมือนกันนะคะ พี่เขาเนี่ยสุขภาพดีขึ้นแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ แล้วนะคะ นอกจากเขาจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วเนี่ย รูปร่างเขานะคะโอ้โหตอนนี้นะคะเพรียวค่ะจากเกือบ60นะคะตอนนี้เขาเหลือแค่50เองค่ะ รูปร่างเขาเพรียวเลยค่ะ นี่นะคะ แต่ครูสงเนี่ยมาออกกำลังกายที่นี่ ถ้ารวมระยะเวลาแล้วก็5ปีนี้ค่ะ5ปีนี้แต่ ช่วงโควิดนะคะเขาปิดสวนไม่ให้มาวิ่งไม่ให้ออกจากบ้านครูสงก็ปฏิบัติตามกฎกติกานะคะก็ไม่มาวิ่งที่สวนแต่ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านโดยการวิ่งรอบในบ้านของตัวเองค่ะ ก็ได้วันละชั่วโมงครึ่งเหมือนกัน แต่ก็ <coughs> ไม่ดีแล้วค่ะไม่ดีเหมือนมาออก กลางแจ้งเหมือนในสวนสุขภาพนี้นะคะแต่ครูสงก็มาไม่ได้อยู่ประมาณ เกือบปีค่ะที่มาที่สวนไม่ได้เลยเพราะโควิดค่ะ ไวรัสโควิดนะคะซึ่งพวกเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าโควิดร้ายแรงขนาดไหน แต่หลังจากที่เขาเปิดสวนแล้วครูสงก็ไม่ได้มา เป็นระยะเวลาปีเศษๆเกือบ2ปีค่ะที่ไม่ค่อยได้มาวิ่งที่นี่ เพราะอะไรเพราะว่า ครูสงเป็นครูก็ต้องไปโรงเรียนแล้วก็ คัดกรองเด็กตั้งแต่เช้าเลยค่ะตลอด1ปีเศษๆค่ะที่ไม่ได้มาออกกำลังกายตอนเช้า เพราะครูสงเนี่ยชอบมาออกกำลังกายตอนเช้าค่ะ ตอนเช้า แต่ตั้งแต่เช้าเลยนะคะตื่นเช้าขึ้นมาก็จะมาออกกำลังกายเลย แต่ว่าพอโควิดปุ๊บนะคะต้องคัดกรองเด็กมาแต่เช้าไม่ได้เพราะต้องไปโรงเรียนแต่เช้าเหมือนกันเป็นช่วงเวลาเดียวกันค่ะ อ้าวแล้วทำไมครูสงไม่มาตอนเย็นล่ะ ตอนเย็นหลังเลิกโรงเรียนแล้วก็มาได้ใช่ค่ะเวลาตอนเย็นมีค่ะแต่ ความเหนื่อยค่ะความเหนื่อยล้าในการทำงานครูสงก็มาออกกำลังกายตอนเย็นไม่ได้ แต่ถ้าตอนเช้าเนี่ยโอเคอย่างเช่น ตื่นแต่เช้ามาตั้งแต่ตี 5เศษๆนะคะก็มาถึงสวนก็ประมาณตี 5:30เสร็จกิจกรรมในการออกกำลังกายก็จะประมาณ 6:30 กลับไปก็อาบน้ำก็ 7 โมง ก็ไม่ทานข้าวค่ะก็ไปโรงเรียนเลยเนี่ยก็ยังพอทันค่ะก็ไปทานข้าวกันตอนกลางวันเลยนะคะ นี่คือเหตุผลที่ครูสงมาออกกำลังกายในช่วงเช้านะคะแล้วก็ตอนเย็นไม่มานะคะ การออกกำลังกายเนี่ย ครูสงเนี่ยค่ะก่อนหน้าที่จะมาออกกำลังกายเนี่ย ครูสง ทั้งปวดขา ทั้ง ทั้งแบบว่ายังไงอะ ปวดตามกล้ามเนื้อแล้วก็ เหนื่อยหอบง่ายนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับว่าจะมีโรคประจำตัวขึ้นมาโดยที่ว่าไม่ได้ตั้งใจ แต่หลังจากครูสงออกมาออกกำลังกายแล้วนะคะครูสงก็ ไม่ปวดเข่าไม่ปวดขาแล้ว แล้วก็สุขภาพร่างกายเนี่ยดีมากๆค่ะ นอกจากนั้นนะคะ นอกจากครูสงจะชอบออกกำลังกายแล้วนะคะ ไม่ว่าจะมาวิ่ง ไม่ว่าจะมาเดิน ไม่ว่าจะมากายบริหารนะคะ <coughs> ครูสงก็ยังมีเคล็ดลับในด้าน การ รับประทานอาหารนะคะ อาหารต่างๆเนี่ยก็ช่วยให้บำรุงร่างกายเราพร้อมๆกับการออกกำลังกายด้วย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะ การทานอาหารเนี่ยต้องทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวครูสงจะมานำเสนอการทานอาหารของครูสง ว่าครูสงทานอาหารแบบไหน ทานอาหารอย่างไร ถึงได้มีสุขภาพดี แข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัวเลย แม้แต่อายุ 60 ปีแล้วนะคะ ครูสงไม่เคยเข้าโรงพยาบาลในการรักษาโรคประจำตัวค่ะ จะมีก็แต่อุบัติเหตุเป็นไข้ในกรณีฉุกเฉินแค่นั้นค่ะ ถามว่าตู้ยาครูสงเนี่ย ที่บ้านเนี่ย มีค่ะแต่ไม่ใช้ค่ะ จนต้องโละให้คนอื่นไป เพราะในตู้ยาไม่เคยมียาค่ะ แล้วถ้าใครถามหาครูสงว่า ยานี้ทานยังไง ยานั้น ทานยังไงเนี่ย โอ้โห I am sorry ค่ะ <laughs> ครูสงไม่รู้เรื่องยาเลย แล้วก็ไปหาหมอก็ ไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งเนี่ย ก็งกๆเงินๆ เพราะไม่เคยไปค่ะ ไม่รู้ว่าจะไปตรงไหน ไม่รู้ว่าจะไปยังไง ไปนั่งตรงไหน ไปทำอะไรก่อนอย่างเงี้ย ครูสงก็จะ ค่อนข้างจะ ตกเทรนในเรื่องการไปโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ เราจะมาดูเรื่อง อาหารการกินในการรักษาสุขภาพของเราค่ะ วันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครูสงค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเกิดประโยชน์นะคะ ก็ ลองมาเดิน ลองมาออกกำลังกายดูค่ะ แล้วถ้าเป็นอย่างไรแล้วก็ นะคะ คอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดี และขอบคุณเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ